มันแข็งมากทุกคน กด อ่าฮะ ว้าว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คิดจะมาลองกินอาหารแปลกอีสาน อาหารเอียอาหารอาหารอีสานแปลกๆอาหารอาหารแปลกอีสาน อาหารอีสานแปลก วันนี้ในคลิปเอามาให้ทุกคนดูได้แค่ไม่กี่อย่างนะ ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีอีกนะ อาหารที่แบบแปลกๆอะไรอย่างนี้
ถ้าถามคิดว่าคิดไปซื้อของแปลกมาจากที่ไหนนะคะ ที่สกลนครเนี่ยจะมีตลาดหนึ่งชื่อว่าตลาดบายพาส ซึ่งเป็นตลาดที่ขายของป่าแล้วก็ของแปลกๆนะ ที่นี่นอกจากจะขายพืชผักสวนครัวตามปกติแล้วเนี่ยก็ยังมีพวกวัตถุดิบแปลกๆที่เราหาไม่ได้ตามท้องตลาดที่กรุงเทพนะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็คือมีปูนานะคะ ตัวเป็นๆเลย อันนี้มีไข่นกกระทาด้วยนะคิดไม่เคยเห็นเลยคือแปลกมาก แล้วก็มีรังผึ้งป่านะคะแล้ว ก็มีไข่มดแดง อันนี้แปลกมากเป็นเม็ดทานตะวันเขายกมาขายเป็นก้อนเลย แล้วก็อันนี้อะไรก็ไม่รู้เว้ยคือเป็นหนอนตัวอ้วนๆ อันนี้ก็คือน้องเขียดนะคะ ว่ะ ไข่ผำคืออะไร ไข่ผำหรือไข่น้ำถือว่าเป็นผักพื้นบ้านที่มีขนาดเล็กที่สุด จะมีลักษณะเหมือนไข่ปลา ส่วนใหญ่จะพบตามแหล่งน้ำที่เป็นน้ำนิ่ง ชาวบ้านก็นิยมเอาไปทำอาหารต้มผักแกงทอดหอมอร่อยที่ตาโคโครสดี เพื่อเพิ่มรสชาติให้มีความหอมมันอร่อยมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญไข่ผำมีปริมาณโปรตีนที่สูงปี๊ดเลยสูงกว่าไข่และก็เนื้ออีก ถือว่าเป็น superfood ในดินแดนอีสานเลยก็ว่าได้
อันแรกก็คือไข่ผำนะคะ คิดไม่แน่ใจว่าเรียกถูกไหม แต่น่าจะเรียกว่าไข่ผำนะ คิดรู้สึกว่า texture มันมีสองแบบคล้ายๆสองอย่างก็คือหนึ่งเหมือนทรายนะ เหมือนมาก แล้วก็อย่างที่สองคือที่เหมือนมากๆก็คือไข่กุ้งที่อยู่หน้าซูชิอ่ะ เหมือนมาก แต่แค่เป็นแบบไข่กุ้งสีเขียวเท่านั้นเองเว้ย กลิ่น หอม ไม่เขียว ไม่มีกลิ่นเขียวเลย แต่ก็จะชิมแบบสดๆ พี่ไม่รู้ว่ากินแบบสดๆได้ไหม texture เหมือนกินไข่กุ้ง แต่ว่าไม่มีรสชาติ เป็นไข่กุ้งจืดนะทุกคน เมนูที่ง่ายที่สุดนะที่จะเอาไข่ผำไปทำนั่นก็คือไข่เจียวไข่ผำนะคะ อ่ะอีดอก จะลองชิมกันทุกคนใช้มือไปเลยนะคะ นี่กินไข่เจียวปกติเลย เป็นรสชาติไข่เจียวปกตินะทุกคน แต่ว่าแค่มันมีความมัน ขึ้นมาหน่อย มันกว่าไข่เจียวปกตินิดนึง อร่อย ไม่มี texture ไข่กุ้งแล้ว คือมันเนียนไปกับเนื้อไข่เลยเว้ย เหมือนกินไข่เจียวปกติ อืม อร่อย อันนี้อร่อย ให้ประมาณสิบเต็มสิบ
อุกกะปูคืออะไร อุกกะปูหรือที่เขาเรียกว่าอ่อมปูนา เมนูนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานในการทำนะคะอย่างแรกก็คือเราจะต้องล้างปูให้สะอาดนะ แล้วก็ไปปิ้ง พอปิ้งเสร็จแล้วเนี่ยก็แยกส่วนตัวกับกระดองออกมา เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาส่วนตัวของปูเนี่ยมาตำให้ละเอียดนะคะ เติมน้ำเปล่าเข้าไปแล้วก็เอาไปกรองเอาน้ำปูออกมานะคะ พอเรากรองน้ำออกแล้วเนี่ยเราก็เอากากปูเนี่ยค่ะมาโขลกอีกครั้งนึงแล้วก็เติมน้ำกรองไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาน้ำปูที่ได้เนี่ยไปตั้งไฟใช้ไฟกลางๆนะคะ สักพักนึงเนี่ยน้ำปูจะเริ่มจับตัวนะ ถึงจะใส่กระดองปูลงไปได้ เสร็จแล้วก็ปรุงน้ำปูด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลา ผงชูรส ข้าวคั่ว แล้วก็พริกโขลกแล้วก็เสร็จนะคะ ได้แล้วอุกกะปู ปูปู
อย่างที่สองนะคะก็คืออุกกระปูนะ อันนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นเลยว่ามันเป็นกระดองปูอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน ป้ากินไปซื้อกับเอ่อชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านเขาทำขาย อันนี้กิมเคยกินแล้ว อืม อร่อย กินคำแรกเนี่ย มันจะกลิ่นปูคือตีขึ้นจมูกเลยเว้ย มันจะเค็มๆ นิ่มๆ เขาชอบแบบปั้นข้าวเหนียวจกกินเลยอะแบบจกข้าวเหนียว ปั้นข้าวเหนียวอร่อยมากเว้ย นี่ ตรงกระดองนะคะ ทุกคน มันจะมีเนื้ออยู่ แล้วก็จะมีไข่อยู่ทุกคนคืออร่อยมากดูดได้เลย เมนูนี้กิมเพิ่งจะได้กินแบบครั้งแรกเมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนนะ ตอนที่ป๊าซื้อมากิมไม่คิดเลยว่าเคยมีเมนูแบบนี้อยู่ แล้วมันอร่อยมาก ปกติในคิมกินแต่แบบปูนาย่างเฉยๆเอาปูนาไปปิ้งอย่างเงี้ย ก็คือชอบกินแบบว่ากระดองปูแล้วก็ข้าวเหนียวอะไปจิ้มกระดองปูนะกินมันปูเอาแต่ว่า เมนูที่เอามาทำเนี่ยไม่เคยกิน อันนี้เอาไปเลยคะแนนยี่สิบเต็มสิบทุกคนคือคิมชอบมากกินหลายครั้งแล้วอร่อยมาก
ผักเสี้ยนดองคืออะไร ต้องบอกกันนะคะว่าคิมหยิบผิดมาก คิมไม่ได้หยิบส้มผักเสี้ยนมานะคะ คิมหยิบมาแค่ส้มผักเฉยๆนะ แต่จริงๆแล้วส้มผักเสี้ยนคือเป็นแบบนี้ ผักเสี้ยนเนี่ยเป็นวัชพืชตามท้องไร่ท้องนานะคะ นิยมนำมาดองให้เปรี้ยวก่อนกินนะ เขาไม่นิยมกินสดๆนะ เพราะมันมีกลิ่นที่เหม็นเขียวมาก เขาบอกว่าส้มผักเสี้ยนเนี่ยเป็นยาบำรุงร่างกาย เหมาะกับผู้ที่ขาดสารอาหาร เพราะในผักเสี้ยนมันมีวิตามิน เอ แล้วก็วิตามินซีสูงมาก รวมทั้งมีแคลเซียมธาตุเหล็กอีก มีเส้นใยอาหารอีก โอ้ยเยอะจัง ส้มผักเสี้ยนเนี่ยได้รับขนานนามว่าเป็นกิมจิแดนอีสานเลยนะคะ แต่ว่าในเมื่อคิมไม่มีส้มผักเสี้ยนนะคะ คิมก็จะกินส้มผักธรรมดานะ ก็คือมีแค่กะหล่ำกับต้นหอม
อย่างที่สามที่เราจะชิมนะคะ ก็คืออันนี้เลย เขาเรียกว่าส้มผัก อุ้ยหก หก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 ส้มผักเสี้ยนนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดเปรียบเทียบส้มผักเสี้ยนคืออะไรก็คือคล้ายๆกิมจิ แต่กิมจิเป็นของเกาหลีนี่ก็คือกิมจิแบบไทยนะคะ เหมือนเป็นการเอาต้นหอมแล้วก็เอาไอเขาเรียกว่าอะไรนะกะหล่ำเนี่ยมาดองนะคะ ให้มันเปรี้ยว ตอนแรกที่เปิดถุงมาคือกลิ่นเหมือนตดเลยทุกคน กลิ่นแบบเปรี้ยวเหมือนตดอ่ะ เดี๋ยวลองชิมมานะทุกคน อืม เปรี้ยว เปรี้ยวมาก แล้วก็ด้วยความที่เขาใส่หัวหอมมาเยอะมาก แล้วกลิ่นหัวหอมคือนำมาก่อนเลยทุกคน เดี๋ยวว่าคิมจะกินแค่กะหล่ำปีนะ เพราะคิมไม่ค่อยชอบกินหัวหอมเท่าไหร่ อืม ค่ะส้มผักเสี้ยนนี้คิม ให้ห้าเต็มสิบ เพราะว่าคิมไม่ชอบกินต้นหอมนะคะทุกคน
เทาคืออะไรสาหร่ายเทาถือว่าเป็นสาหร่ายน้ำจืดนะคะ พบได้ตามแหล่งน้ำนิ่งทั่วไปเลย ซึ่งก่อนจะกินเนี่ยเราจะต้องล้างหลายๆครั้งเลยนะ เพราะว่ามันจะมีพวกหนอนน้ำแบคทีเรียอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะ ปัจจุบันก็นิยมนำมาทำอาหารหลากหลายเมนูเลยนะคะ โดยเฉพาะลาบเทานะ ซึ่งลาบเทามันทำยากมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคิมก็จะเปลี่ยนเมนูนะ เป็นเทาทอดนะคะ คิมทำตาม TikTok เลย
เขาเรียกว่าเทานะคะ เหมือนเป็นสาหร่ายน้ำนะ สาหร่ายน้ำจืด คิมไม่เคย ได้ยินชื่อนี้มาก่อน แล้วก็ไม่เคยกินเลยนะทุกคน รู้จักครั้งแรกตอนดู TikTok แล้วคิมไปเดินตลาดคิมไปเจอมานะคะ คิมอยากให้ทุกคนดู อันที่เป็นสดก่อนนะ มองเงี้ยเหมือนเป็นลอดช่องที่แบบมันเสียแล้วที่มันแบบว่ารวมกันเป็นหนึ่งอะทุกคน หยิบออกมามันจะแบบบุ๋ยบุ๋ยมากทุกคน มันคล้ายๆสลามมันดีดี ชอบบีบเล่น เดี๋ยวเราจะดูกลิ่นนะคะ กลิ่นเหมือนสาหร่ายวากาเมะ ใช่ แต่ texture ไม่เหมือนวากาเมะนะ วากาเมะจะเป็นแผ่นใหญ่ๆแผ่นเดียวใช่ไหมคะ แต่เนี้ยเหมือนเป็นเส้นๆเล็กๆ เมนูที่ครีมจะทำนะคะก็คือเป็นเทาทอด บัว เหมือนสลามเลยอะ
อย่างแรกเราจะต้องล้างเทาให้สะอาดนะคะ ล้างหลายๆน้ำเลยนะ
ทุกคนมันมี texture ที่แปลกมากดิทำให้ดูนะ ถ้าเกิดครีมใส่ลงไปอย่างนี้ แล้วครีมเติมน้ำเข้าไป มันจะแบบว่าละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำเลยอะทุกคนเห็นไหมน้ำจะเป็นสีเขียวเลยอะ เห็นปะนี่คือน้ำนะจะเป็นสีเขียวตามสีของมันเลย แล้วก็แบบมันจะเละๆอะเหมือนน้ำเลยเว้ย แต่พอครีมเอามาเทใส่ตะกร้าปุ๊บ แล้วครีมขยำแรงๆอย่างเงี้ย ขยำแรงๆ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 ปุ๊บอะเป็นก้อนก้อนเดียวกัน เห็นปะ มันจะไม่เป็นแบบว่าเหมือนน้ำเหมือนเมื่อกี้แล้วอะแปลกมาก ดูดิ ขยำเร็วๆ กลายเป็นก้อนเหมือนเดิม
เสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ม้วนๆนะคะ เป็นกลมๆพอดีคำ แล้วก็เอาไปตากแดด เสร็จแล้วก็เอาทอดเลยนะคะ
กลัว เว้ยเว้ย เฮ้ย มันเกินไป เกินไป มันเกินไปแล้ว เฮีย เฮีย ทำไมอ่ะ เฮ้ย ไปหา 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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เละเลยเนี่ย
พอทอดเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมโรยเกลือนะ ไม่งั้นมันจะจืด
ตอนนี้คิมโรยเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่คิมจะมาชิม อ่าค่ะ เหมือนกินหมากฝรั่ง มันกลืนไม่ได้อ่ะ หรือว่าคิมทอดไอ้นี่ไปวะ ทอดแล้วมันยังไม่กรอบทุกคนมันเลยยังแบบ ลื่นๆเนืดๆเหนียวๆอยู่อ่ะเดี๋ยวคิมจะลองเลือกอันที่บอกว่าคิมทอดกรอบอะนะ อันนี้กรอบแล้ว อืม อืม เถ้าแก่น้อย เถ้าแก่น้อยเลย ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีกลิ่นหืน อืม คิมให้ หกเต็มสิบ เพราะว่าซื้อสาหร่ายเถ้าแก่น้อยกินอร่อยกว่า แล้วก็ทำง่ายกว่า
หนังเค็มคืออะไร หนังเค็มคือการเอาหนังวัวหรือหนังควายนะคะทำมาเป็นเส้นยาวๆก่อนนะ เสร็จแล้วก็เอาไปหมักเกลือนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสองคืน พอผ่านไปสองคืนแล้วเนี่ยก็นำมาล้างน้ำทำความสะอาดก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปคลุกผสมกับรำข้าว เสร็จแล้วก็ไปตากแดดอย่างน้อยหนึ่งวันนะคะ ที่อีสานเนี่ยจะหาหนังเค็มไม่ยากเลยนะคะ หาได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลย เมนูที่ทำง่ายที่สุดนะคะ ก็คือการจี่หนังเค็มนะ ส่วนใหญ่นี่ก็คือก่อกองไฟแล้วก็โยนหนังเค็มลงไปในกองไฟเลยนะคะ ให้มันไหม้เลยนะ พอเผาเสร็จเนี่ยแล้วก็มาทุบๆๆๆให้มันนิ่มนะคะ แล้วก็จะได้ได้แล้วนะคะ จี่หนังเค็ม มันก็จะหอมกรอบอร่อยนะคะว่าซ่าน
อันนี้สุดท้ายก็คือเก็บไว้ท้ายสุด ถ้าเกิดถามว่าคิมเคยกินไหมคิมเคยกินนะ แต่ว่าตอนที่มีทำให้คิมกินเนี่ยมีจะเอาไปเผาให้มันไหม้ก่อนนะคะ เพราะว่าหนังควายเนี่ยมันหนามากแล้วมันก็แข็งมากก็เลยเผาให้มันไหม้เสร็จแล้วก็เคาะเคาะเอาตรงที่ไหม้ออกไปนะคะ แล้วถึงจะกินได้ แต่ทีเนี้ย คิมจุดไฟ ตั้งเตา ตั้งเตาถ่านไม่เป็นคิมก็เลยเอาไปลงหม้อทอด น้ำมันนะคะแต่คิมไม่รู้มันสุกหรือเปล่านะ แต่มันแข็งมาก นี่ขนลุก หนังแม่งเหนียวมากอะทุกคน มันเหม็นมากทุกคนกลิ่นมันแรงมากที่ต้องเคาะรำข้าวออกอะค่ะ ทุกคนตอนนี้ในห้องครัวเหม็นกลิ่นหนังควายมาก ตอนแรกกลิ่นมันเหม็น มาก คือคิมล้างมือแล้วมันกลิ่นยังติดมือ แต่ว่าตอนนี้พอเอาไปทอดแล้วเนี่ย กลิ่นมันดีขึ้น ไม่เหม็นเหมือนเมื่อกี้แหละ ได้อยู่ พิมจะลองกินนะทุกคน <laughs> มันเหนียวมากแล้วมันก็แข็งมากทุกคนคิดว่าคิมน่าจะไปทำผิด เอ้ย <coughs> ไม่ได้เลย แข็งโป๊ก คือคิมจะมาเล่าในความทรงจำด้วยกันว่ารสชาติเป็นไงทุกคน คือรสชาติมันอะจะเป็นเหมือนกิน หนังวัวที่มันเหนียวมากๆนะคะ แล้วก็เค็มๆนิดนึง ลุงคิมมาชอบเอากินกับข้าวเหนียวนะคะ เคี้ยวไม่ได้ดีมันแข็ง มันแข็งมากทุกคน โอเค ไปละ